สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการบ้าบอคอกีฬาโดยเกียง nantakwang และ puhguangzhou ทาง YouTube Channel ช่องทอล์คกะเกี๊ยงและ webberli นะครับ
ทำไมต้องชื่อ webberli อ่ะ
มันเป็นชื่อจีนของผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษของจีน มาจากคำว่าหลีเหวยกัว
อื้อหือตอนแรกฟังนึกว่า
หลีก็คือหลีก็คือหลี
เว็บเว็บเบอร์ลีตอนแรก
นะฮะ เวเบอร์คือเหวยกัว
อ๋อ
นะครับ
ตอนแรกฟังเผินไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะพูดชื่อไทยไม่ได้
อ๋อ webberli อ่ะ
อ่าแล้วเวลาเราคุยกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็พูดจีนไม่ได้ เราก็เลยต้องตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่าเป็น webberli ครับผม
ตอนแรกได้ยินเขา webberli นึกว่าชื่อเพราะว่าชื่อซาลาเปาดาวคะนอง
โอ้ยซาลาเปา
ไส้ถั่วดำ
โอ้ย <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ วันนี้พี่เกียงมีประเด็นอะไรที่อยากจะมาคุยมั่งครับ
ก็เอ่อช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ได้คุยกับคนในแวดวงหนังไทยแล้วก็หนังต่างประเทศหลายคนอยู่มีคำมีความเห็นหนึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจคือเขาบอกว่าวัฒนธรรม Netflix เนี่ยครับ Netflix เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินหนึ่งในเอฟเฟกต์ที่มันใหญ่ที่สุดเลยใหญ่สุดเลยครับบวมเบ่งใหญ่โตสุดคือ Netflix
อืม
ทำให้คนไม่ไปโรงภาพยนตร์หรือเปล่า Netflix ทำให้คนเลิกไปดูหนังที่โรงหรือเปล่าเอาคุณปุ๊กคิดว่ายังไงคุณปุ๊กก่อนเลยเอาแบบเป็นตัวเราเองยาวๆไปเลยว่าเราคิดยังไงคิดว่าคิดว่าจริงมะ
ถ้า ถ้าในส่วนตัวของผมว่าผมว่าไม่น่าเกี่ยวเหมือนกับเหมือนกับไอ้ที่คลิปก่อนหน้านู้นที่ทางพี่เกียงบอกว่าเอ่อเป็นคนไทยจะต้องดูหนังไทยอะไรต่างๆตรงนี้ ผมมองว่าเอ่อวัฒนธรรมการเข้าโรงหนังเนี่ยมันเข้าเข้าไปซึมซับบรรยากาศของความความอลังการ
อืม
ความเป็นที่ว่าถ้าเรียกว่าเหมือนกับมนุษย์สังคมอะฮะที่เราต้องมีกิจกรรมที่ทำนอกสถานที่ไม่ใช่จำกัดแค่เฉพาะที่บ้าน
อืม
ขณะที่ Netflix เนี่ยมันการตอบโจทย์สำหรับคนที่ว่างๆไม่รู้จะไปไหน ก็คืออยู่กับบ้านในการเสพ
อืม อืม
พวก entertainment ต่างๆ ทางหน้าจอหรือว่าทางห้องส่วนตัว หรือบางคนก็อาจจะแบบมีโลกส่วนตัวสูงก็คืออยู่ในห้องดูหนัง Netflix ต่างๆ ซึ่งโดยปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เข้าโรงหนังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังจะเป็นพวกหนังใหม่ๆ
อืม
ที่เอ่อเข้าโรงก่อนแล้วกว่าที่ Netflix หรือว่า Disney Plus Hotstar อะไรต่างๆจะเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเดือนหรือสองเดือนอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่ชอบดูหนังอะไรที่ใหม่ๆสดๆก็มุ่งเน้นที่จะเข้าโรงภาพยนตร์มากกว่า ไม่ใช่ว่ามันต้องเฮ้ยพอหนังใหม่เข้ามาแล้วกูกูไม่เข้าโรงเว้ยกูจะดู
อืม
Netflix ทนไม่ไหวฮะ เพราะถ้าเกิดคนที่เสพเรื่องของหนังอะไรต่างๆแบบชอบเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยเขาไม่มานั่งรอ
อืม
Netflix ฮะเขาก็ต้องเข้าโรงหนัง
อืม
ในความเห็นส่วนตัวนะ
เออเออเออก็ก็ แสดงว่าปุ๊มองว่า Netflix กับหนังโรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ถ้าจะเป็นเคสที่ยกมาเพื่อ support สิ่งที่เขาพูดก็จะเป็นไปได้ว่า ตอนที่ Netflix มันก็บูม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 ก็อาจจะมีหนังอยู่หลายเรื่องนะครับ ที่ก็ทำเงินในตัวของโรงภาพยนตร์
อืม
เช่น ถ้าเอาก่อนหน้านี้นะครับ หนังไทยก็ร่างทรง
ใช่ใช่ใช่
ชัดเจนมากว่า ร่างทรงเนี่ยก็ได้เงินเยอะพอสมควรเกือบแปดสิบ
อืม
ล้านมั้ง
ครับ
นะครับ โดยท่ามกลางที่ Netflix ก็ยังก็ยังแบบขี่คลื่นอยู่นะครับ
ในขณะที่ร่างทรงเนี่ยช่วงโควิดด้วยมั้ง
ก็ ใช่
ใช่ซึ่งแปดสิบล้านผมถือว่าเยอะมากๆนะครับ
เห็นไหมใช่ คือมีโควิดด้วยเอ่อ
อืม
Netflix ก็บูมด้วย แล้วก็เอ่อพอร่างทรงโผล่ขึ้นมาลงหนัง ก็ยังมีคนไปดู ก็คงจะคล้ายๆประเด็นที่ว่าถ้าหนังมันดีจริง ถ้าหนังมันสนุกจริง ถ้าหนังมันแบบทำให้คนดูนั้น enjoy จริงเนี่ย ยังไงสักคนก็จะออกนอกบ้านเพื่อไปดูหนังเนอะคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่
เออผม
ในส่วนของพี่เหรอครับ
ผมว่าผมผมว่า Netflix ที่ทำให้คนเนี่ยเอ่อไม่ได้เลิกไปดูหนังที่โรง แต่ทำให้คนเนี่ยลดจำนวนการไปโรงลดลง
อืม ความถี่
ความถี่
อืม
สมมติว่ามี Netflix เนี่ยเขาจะไปโรงสมมตินะหกครั้งต่อเดือนแต่พอมี
ครับ
Netflix เข้ามาปุ๊บเนี่ยแม้ว่าทดแทนอะไรกันไม่ได้นะปุ๊แต่ว่ามันทำให้เขาถูกตัดตอน
ครับ
ถูกตัดตอนคือ
อ๋อ
Netflix เนี่ยมาตัดตอนให้เขาเนี่ยสนใจงานใน Netflix หนังใน Netflix เนี่ยเอ่อมากขึ้นแล้วก็เลยตัดตอนการไปโรงหนัง
อืม
ให้น้อยลง แต่ว่าไม่ได้เลิกไปอย่างที่บอก
อืมอืมอืมครับใช่
คือไม่ได้ไม่ได้ทำให้การไปดูหนังที่โรงเลิกไป แต่ว่าเหมือนตัดตอนให้ไปน้อยลง
มันมีส่วนเกี่ยวไหมครับว่าหนังของ Netflix มันเยอะมากจนที่จะ support ค่ายหนังต่างๆที่จะเอาลงทุนเอาหนังมาฉายในโรงทำให้เพราะเนื่องจากว่า Netflix มันมีหนังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสายหนังหรือค่ายหนังต่างๆเนี่ยเลยไม่ทำการซื้อลิขสิทธิ์เพื่อมาฉายในโรง
อื ม ก็ก็เป็นไปได้อยู่แต่มันก็มีหลายกรณีนะครับที่
อืม ครับ
หนังซึ่งเคยเล็งว่าจะต้องเป็นหนังฉายโรงนะครับ จะไปฉายโรงแน่ๆแล้วเนี่ย แล้วพอเกิดโควิดมาก็ move เลยเอาหนังที่จะฉายโรงเนี่ยลองมาฉายใน Netflix เป็นที่แรก ปรากฏว่าเจ๊ง
ครับ อ๋อ
ก็คือไม่ได้ตังค์
ก็เลยไม่เอามาเลย
เออ ก็เลยก็เลยรับรู้ได้ว่า อุ๊ย พอไปอย่างนี้ปุ๊บไม่ได้เงินแฮะ
ครับ
ก็ยังก็ต้องกลับไปที่โรงต่อ
อืม
คือตอนนั้นที่เขามาฉาย Netflix เนี่ยเขามีความจนใจเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่มันโรงภาพยนตร์มันปิด
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดเป็นเราเราก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย Netflix ก็จึงเป็นเหมือนวัฒนธรรมการดูหนังที่แข็งแกร่งมาก แต่ในวันนี้เลยคุณปุ๊
ครับ
วันนี้เลยเนี่ย
อือฮึ
Netflix ก็หุ้นตก
อ้าว
เห็นไหมว่าแข็งแกร่งแค่เพียงใดก็หุ้นตก หุ้นตกเพราะว่าอะไร เพราะ Netflix มีคู่แข่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืมอืม
หุ้นจึงตกลง
ครับครับอืม
อืมแต่เราสองคนสรุปเอาว่า Netflix กับโรงหนังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวพันกันในเชิงทำให้เลิกดูอีกฝ่ายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับแต่ว่าอาจจะมีส่วนในการตัดตอนตัดทอนจำนวนการไปโรงนั้นให้ลดลง
อืม เข้าใจแล้ว อืม
นี่คือข้อสรุปของเราสองคน
คำวิจารณ์ที่พี่เกียงได้ยินมาตรงนี้เนี่ย ถามจริงนะฮะมาจากพวกสายหนังค่ายหนังอะไรหรือเปล่า
ค่ายหนัง
เป็นค่ายหนังใช่ไหม
ค่ายหนังแล้วเป็นคนเก่ง
อ๋อ
ค่ายหนังแล้วเป็นคนที่รู้จริงด้วยเขายืนยันว่าสิ่งนี้ของเขาเป็นเรื่อง
ครับ
เขาเชื่อเรื่องเอฟเฟกต์ของ Netflix ว่ามีผลมาก และเขาเป็นตัวจริงเบอร์จริงในวงการหนังที่ทำงานทุกวัน
แล้วทำให้ค่ายหนังนี้ไม่กล้าที่จะลงทุนซื้อหนังใหญ่ๆหรือว่าหนังสายหนังพวกประเภทที่แบบเอออย่างที่พี่พูดว่าไม่ทำเงินอย่างเช่นหนังอินดี้หรือว่าหนังที่เป็นสารคดีหรือหนังที่ไม่ได้ทำเงินส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าผู้บริหารของค่ายหนังต่างๆเนี่ยไม่กล้าที่จะลงทุนซื้อแล้วเอามาฉายตามโรงภาพยนตร์หรือเปล่าครับ
เขาเขาไม่บอกว่าเขาไม่ลงทุนซื้อหรือไม่กล้าลงทุนแต่เขาบอกว่า
อืม มันมีผล
มีผลมันลำบาก
อ
คือเขาพูดทำนองว่าโรงหนังโคม่าแล้ว
ืม ครับ
ถ้าโรงหนังเปรียบเป็นคนไข้ตอนนี้ก็ใกล้ถอดสายน้ำสายออกซิเจนเต็มทีแล้ว
อ๋อ ผมว่า
แล้วผมแล้วผมก็เชื่อเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเอฟเฟกต์มันเยอะจริงๆ คือตอนนี้โรงภาพยนตร์เนี่ยนะครับ ปิดไปก็หลายสาขา
อืม
สาขาที่เปิดอยู่ก็ยังปิดลงหลัก
ครับ
เอ่อแล้วก็มุ่งในการไปขายพวก alternative product คือพวกของกิน ของสะสม
อ่า อืม
ตุ๊กตา ตุ๊กตุนไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ อันนี้เขาเรียก alternative product คือ ต้องไปเอารายได้ตรงนั้นนะมา
alternative product
support แทนเรื่องตัวหนัง ตัวหนังไม่ใช่รายได้หลัก
อีกต่อไป
มานานแล้วใช่ใช่
ยิ่งช่วงโควิดด้วยโอ้โหผมว่าเอฟเฟกต์มากขึ้นโต๊ะเว้นโต๊ะสองโต๊ะเว้นที่หนึ่งการเอ่อแถวเนี่ยสลับฟันปลาเนี่ยผมเห็นแล้วก็เออปวดหัวแทนเจ้าของค่ายหนัง
โรงหนังอะเขาอยากให้คนไปที่โรงหนังเพื่อไปซื้อป๊อปคอร์นน้ำดื่มเพราะว่าตัวตั๋วหนังเนี่ยไม่ใช่เงินตัวหลักมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วเราก็รู้กันอยู่ดีว่าถ้าโรงหนังเขาสามารถทำคนนะครับเอาคนเนี่ยไปที่โรงหนังได้เนี่ยเขาก็
อ๋อ อืมครับ
success เพราะว่าเขาได้เงินจากค่าอาหารการกินมากกว่า
อืมเข้าใจแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่านะครับ ใช่ใช่ใช่ก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์ได้นะครับ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเห็นมันเราสองคนก็ได้
ครับ
เพราะว่าความเห็นทัศนคติมันเป็นเรื่องของความความรู้สึกที่มองเข้าไปอะนะ
ครับใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อท่านใดมีหัวข้อบันเทิงที่อยากให้คุยกันก็ลองลองมาบอกแล้วกัน เราจะสลับไปมามาระหว่างบันเทิงกับสปอร์ต
ดีครับดีครับ
อืม
ผมว่าเราวิธีการคุยหรือว่าเนื้อเรื่องในเนื้อหาในการที่คุยเนี่ยมันไม่จำกัดจำเขียแค่เฉพาะที่บ้าบอของ
ใช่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 เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวตอนต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการตอบปัญหาทางเพศซึ่งคุณปูถนัดมาก
เรื่องกีฬา โอ้โหอย่าเลยครับเรื่องนี้
ตอบปัญหาทางเพศเสพสมบ่อมิสมเนี่ยเขาถนัด
เสียบสมองโอ้โหนี่เก่ามากเลยนะครับ <laughs> ยังไงแล้วก็ติดตามเราทางช่อง YouTube
ฝากกด subscribe ด้วย
ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์รายการบ้าบอคอกีฬาก็จะมาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่าทุกๆคนนะฮะทุกๆวันเอ่อ weekday จันทร์ถึงศุกร์นะฮะทุกช่วงเวลาคุณทุกๆวันเนี่ยคุณก็จะเห็นพวกเราอ่าอยู่บนช่อง YouTube แล้วก็หน้า Facebook ของเราทั้งสองคนนะครับวันนี้เนี่ยรายการบ้าบอคอกีฬาขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ